02 04ได้อ้อมนี้เลยจะได้เหมือนกัน แต่ดูตำแหน่งถ้าเป็น0น่าจะได้แค่02กับ06นะ ตามตำแหน่งที่เห็นชัดๆ02 06เด่นเลยนะ เดี๋ยวจะเขียนตัวเด่นให้นิดหน่อย
ครับ
ปกติก็ไม่อยากเขียนหรอก
อยากเขียนวันเนี้ยมูลมันไส้เน็ต
ถ้า0 0น่าจะเป็น02กับ 06ถ้าไปดูอีกจุดเป็น00ได้นะอันนี้นี่
นี่แหละ เอาละครับ
ถ้าแจงตรงนี้ให้ชัดเลย แต่ถ้าเป็น6หลัก10
นี่ฮะ
6ก็น่าจะเป็น62
6 8
60ได้ไหม60ได้
0
68มันจะไปเชื่อมอีกที่หนึ่ง ได้อยู่เดี๋ยว60 62 60ได้2 64ได้64 68ได้68ได้ ก็อยู่ประมาณนี้ถ้า6นะครับถ้าเป็นไปได้ก็รูดก็ได้แล้วใครจับหลักได้คือรูดก็ได้ง่ายง่าย
หลักสิบ
หลักสิบมันมีอยู่3ตัวแค่นั้นมี0แล้วอีกตัวหนึ่งอะไรเลข4เนาะ
4แล้วก็6
4เราก็ยังคือมันหลักจะมี0กับ4กับ6เป็นหลักสิบได้
ใช่
ณจุดนี้นะครับคือไม่ออกเราไม่รู้หรอก
แนวทางให้นะจ๊ะ
คือ อยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ คือแนวทางเฉยๆมันจะมีอยู่3หลักหน้ารูด คือนี่ประมาณนี้จ้ะ เบื้องต้นก็ให้ดูตัวเด่นมันคือ6ตัวรองคือ4มันตามลำดับแล้ว0คือสุดท้าย
มา
แต่บางครั้งมันมีลักษณะอาจจะดึง0ลงล่าง ก็เป็น10 0 0 40ตัวเก่าก็ได้แบบนี้นะประมาณนี้ ก็นี่นะเป็นแนวทางที่ผมค้นดูไม่รู้จะเข้าไม่เข้าพอเจาะบันได20 ปีแต่จะตัดช็อตสั้นๆประมาณสัก 6-7 ปีเนาะนี่804 283 83บอก2งวดแล้วมา391เอา หลักสิบนะครับ088902นะครับ ชัดเจนนะครับ088902แล้วก็สังเกตดูนะ088902ครั้ง ปีที่แล้วมันออก223นะครับ ปีที่แล้วเดี๋ยวเขียนให้ชัดๆให้เห็นก่อน ปีที่แล้วออก223ปีก่อนนู้นออก903ปีก่อนนู้นออก391นี่ครับ ชัดเจนเลยครับ391คือเลขคงไม่หลุดตรงนี้หลักสิบคงไม่เกิน4กับ6กับ0 60นี่6กับ0นี่เป็นตัวยั้ง0มาได้6มาได้4มาได้3ตัวคือหลักสิบแน่นอนแล้วล่ะ
หลักสิบ
คิดว่าชัวร์แล้ว อาจจะเป็น6นี่เชื่อมดูหลักหน่วยมันเชื่อมมานี้ เป็นเลข2อยู่ตรงนี้ อาจจะเป็น62ได้ 60 63ได้ไหมไม่รู้มันจะทำ3อีกรอบหรือเปล่า คือ6นี่มีเปอร์เซ็นต์มาสูงแล้วกับ0กับ4เนี่ย ถ้าเราจับ6ก็อ้อมนี้เลยก็ได้
คือหกเป็นตัวแปรหลักสิบป่ะ
6 6เป็นหลักสิบ
หกหลักสิบ
คือเพราะมันมา2พ่วงแล้วก็น่าจะเฉียงเข้านี้ถ้าเข้า0ก็ได้เห็นไหม เข้า0น่าจะเป็น02ก็ได้04 06เข้า0ก็ถือว่าสวยนะครับมันมี2ตำแหน่งเบื้องต้นตัวชูโรงคือ0กับ6แต่ถ้า4มาก็ได้4ก็อ้อมนี้เหมือนกัน4 1 4 2 4 3 4 6ได้นะครับอันนี้คือจุดนี้แทบทราบว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมาก คิดว่า 90% นะ ตามคิดอยู่ประมาณนี้
90%ออกมาแล้ว
คืออาจจะทางตรงก็ได้นี่468นี่
อะไรนะสี่อาจจะอ๋อมันมีทางตรงทางอ้อมบอก
468 นี่ก็ได้ ทางอ้อมเลข0อาจจะพ่วงลงล่างหรืออยู่ประมาณนี้เป็นไปได้
มาใหม่แล้วครับแนวทางนะครับอันนี้แนวทางอันนี้ทางตรงนะครับ
ทางตรง
ดูดีๆนะจ๊ะแนวทางตรงนะ
คือมันมีแอบแฝงมาอยู่แล้วล่ะ68นะ คือ6หลักสิบแล้วก็อ้อมถ้าคนไม่คิดโจทย์ยากก็63 68 60 62 64ก็เลข5ตัว
โอเค
ง่ายๆ
<laughs>
ก็อยู่ประมาณนี้เนาะอย่าทิ้งนะ
แนวทางตรงกลางเลยใช่ไหม
คือ แต่ตามผมจะให้ดูนะ ปีก่อนนู้นผมซื้อ902ออก903อ่ะ ปีที่แล้วผมซื้อ532มันออก223ปีนี้เนี่ย
วันนี้ปีนี้ลุงจะซื้ออะไร
แถบนี้ละ
<laughs>
<laughs> นี่ต้องเล่น2ตัวถ้าเราเอาโลภ3ตัวจะไม่ได้6นี่น่าจะชัวร์แล้วไม่6ก็0นี่ชัวร์ที่สุด
หลักสิบ
ลองลงมา4หลัก10นี่คือหลัก4นี่10นี่6ถ้าออก64ก็ถือว่าโอเค เลขก็ถือว่าอั้นหรือเปล่าไม่รู้64นี่
อยากอ่านเลยจ้ะ
60นี่ได้62คือได้ ผมว่ามาคือเข้าเป้า
น่าสนใจ
นี่62ตัวแรก
ครับ
นี่ถ้า0มาก็คือนี่เห็นไหม06 02 00นี่04ได้ไหม
เป็นมองอยู่นะ 406เดี๋ยวจะไปเอา
ก็พ่วง 04 ได้นะ
เดี๋ยวจะเอา406อยู่
04รู้สึก
<laughs> 4มันน่าจะเหลือนะ
04น่าจะได้อีกรอบอยู่
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ยังเหลืออยู่เนี่ยครับ
นี่เบื้องต้นผมจอดตรงนี้ว่าโอเคนะประมาณ 90% ขึ้นตรงนี้
นี่แหละชัดๆแล้ว 90% ขึ้นนะครับ
แต่จะหลุดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเดาไว้ประมาณนี้
แล้วก็แทงแจงออกมาฝั่งนี้
นิดหน่อยก็ลองดู
นี่เห็นไหมนิดหน่อย
สำหรับคนมองไม่ออกก็เลยพยายามดันให้ประมาณนี้ก่อน ถ้าเกิดศูนย์มาอาจจะ00ก็ได้ ถ้า00มาก็เลข100แหละผมว่า100ละ เลขปราบเซียน นี่มันมีอีกหลายจุดอยู่นี่นำเสนอไปจุดหนึ่งก่อน
อันนี้ บันไดก่อนมากรอบแรกก่อน
กรอบแรกนี้รู้สึกว่าจะบางคนยังไม่ฟังคำอธิบาย เพราะว่า มันจะมีจุดเชื่อมไป68ได้ทำไมถึงว่าไป68ได้ คือเราดูนะครับถ้ามาลง2คือเข้าเป้า62 02นี้ได้ ผมไม่เกินแล้วก็42นี้ได้นี่2มาอยู่หลักหน่วยนี่แต่ถ้าเกิดมันดูทาง113ถ้าพ่วง113นี่กลับไปเป็นกลุ่ม468ได้648ได้ เลขจะไม่หลุดกลุ่มนี้หรอก ถ้าตามเป็นจริงอะ
ครับ
แต่ถ้าต้องยืน6อะ กับ0อะ
6 หลักสิบ
ถ้าเข้า4ก็ได้หมดละ3ตัวนี่หลักสิบเนี่ย3ตัวนี้ถ้าจะฟันธงมาถ้าออกตัวนี้ก็อ้อมแอมแถวนี้นอกจากมันพ่วงมากลับมาอีกที่หนึ่งคือ468คือตัวพื้นฐาน ที่ผมแปลไว้คือนี่ครับ ตัวพื้นฐานเลย 468
โอ้งมาแล้ว
นี่นะครับนี่คือตัวพื้นฐานก่อีนนะ
ม 4มี6มี8
นี่คือตัวหลัก 6 หลัก10ต้องเป็นตัวพื้นฐานก่อนถ้าศูนย์มาแทรกก็ไปอีกแบบหนึ่งที่เราแจงไป
เรายึดกับ เราเน้นอาจารย์แม่เป็นหลัก
อาจารย์แม่คืออย่าทิ้ง
อย่าทิ้งอาจารย์แม่นะตัวกลมๆนะครับ
นี่ละ ห้ามทิ้งนะอาจจะออกตรงๆก็ได้468ตรงๆอายุเจ้าเลยจ้ะนี่ นี่ถ้า28ก็ค่อมหน่อยนี่ ก็วันเกิดมีหมด มีหมดนะครับครบองค์กรหมดเลยอยู่ในนี้ <laughs> มีให้เลือกหลายอย่างอยู่ถ้าใครชอบพศก็เข้า
เริ่ม
ชอบอายุเจ้าก็เข้า
ทางตรงใช่ไหม
วันเกิดพระเทพก็เข้านี่เห็นไหมมีหมดเลยบอกหมด9889กับหัวกับหางก็เป็น อายุพระพันปีได้นี่รัชกาลที่9ได้นี่มันพ่วงไปหมดนะหวย แต่ว่าถามส่วนตัวผมก็ฝันอยู่เมื่อคืน ฝันว่า ญาติ มาบอกว่าน้าน่ะตายไปแล้ว น้าตายก็จะไปงานศพเอ้าจะได้ไปงานศพก่อนหวยออกแล้วว่างั้น ที่ไหนได้แกตายไปนานแล้วตื่นขึ้นมา
งวดที่แล้วเราก็เห็นคนที่ตายมาหาคือมาให้โชค
แกเกิดพศ คือเขามาบอกงานศพ มันจะเราจะติดขายหวยพอดีแกเกิดพศ2486
อืม
เนี่ยมันเข้ากลุ่มนะ
มันทำไมจะ 486อยู่จะพอจังบูเด้แท้
ทำไมบังเอิญขนาดนั้น <laughs> แล้วคนมาบอกเกิด510เนี่ย มันก็เข้าทางศูนย์เราอีก
ตายแล้วตายอีก
คือกระตายไปนานแล้ว
มันน่าจะเป็น 40
ฝันว่าเขามาบอกว่าให้ไปงานศพบันซ้อนนะครับ มันจะยากหน่อยหนึ่งถ้าคนมองไม่ออก นี่ครับปัจจุบันก็อยู่มาประมาณตรงนี้นะครับ9 1 9 8 9 5นี่ก็คือ051เลยแล้วมา0นี่ไม่โชว์เลยเห็นไหม04เลย ถ้าเกิดไปเข้า2อีก เข้า0เข้า6นี่ก็กำกึ่งเลยเห็นไหมแต่ผมส่วนตัวผมว่ามันน่าจะเข้า6เพราะว่า หลักหน่วยเขาเชื่อมมา33นี่33มาแล้วน่าจะตก8ก็น่าจะเป็น68นะ ถ้าเข้า6ก็น่าจะเป็น68 62 60ได้ ถ้าเข้า0ก็น่าจะเป็น00 02เบื้องต้นอยู่ตรงนี้นะอีกจุดหนึ่งน่าสนใจเพราะไม่น่าจะหลุดเพราะว่า งวด051เขาโชว์3ตัว แต่04เขาไม่โชว์แต้มเดียว ทั้งวันนี้ถ้า2มาก็อาจจะโชว์เต็มๆเลยอาจจะเป็น26เลยก็ได้ ถ้า26หรือ62ได้ หรือ2620 026ก็ได้ นี่แหละอยู่บริเวณนี้ก็น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง เริ่มมีกรอบมาให้เห็นหลายที่แล้วก็ตัวเด่นมันคือ6ตัวรองคือ4มันตามลำดับแล้ว0คือสุดท้าย
หลับคลิปนี้ มา
แต่บางครั้งมันมีลักษณะอาจจะดึง0ลงล่าง ก็เป็น10 0 0 40ตัวเก่าก็ได้แบบนี้นะประมาณนี้
อืม
ก็นี่นะเป็นแนวทางที่ผมค้นดูไม่รู้จะเข้าไม่เข้าเพราะ ว่ามันเข้ามา3งวดแล้วแล้วก็เลยอยากนำเสนอดูมันจะมีลุ้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
90%ครับ
หลักสิบนะครับเริ่มจากที่มันหยุดโควิดไป3งวดเนาะแล้วก็มาเริ่ม6 7 6 7 5 8 8 6 9 1 1 1 9 7 8 3 9 3 5 1 0 4ครั้งสุดท้าย0 4 4 0 4เนาะ นี้หลักสิบเนี่ย11งวดหรือ12แล้ว
วันที่2
12หรือ13โอ้ 13 งวด 13 งวดคือยังไม่หลุดเลยนะ
เราเล่นหลักสิบใช่ เราแทงออกมาหลักสิบ
นี่อันนี้ให้เน้นหน้าปัจจุบันนะของปัจจุบันเลยนะ
หลักสิบนะ
หลักสิบไล่ทีนี้เรามาดูเจาะที่เราเจอ ไล่เลยนี่ ถ้าไล่เห็นเลย6 7 2 6 7ออก2ครั้ง เสร็จมาออก58แล้วมาออก86ออก86แล้วมาออกอะไรไหนล่ะ86แล้วมาออก9 9อันนี้91มาตรงนี้ออก11ตรงนี้มาออก97ตรงนี้มาออก83ตรงนี้มาออก93ตรงนี้มาออก51คือโชว์3ตัวเลย
91 ใช่
พอเข้า004 โชว์แล้วแต่ว่า3ตัวมันพ่วงมานี้
อืม
ทีนี้มันมาซึกแซกเนาะ6 6 5 8 9 1 9 8 9 5 0นี่มันต้องแซกเข้ากลางอีก ตัวนี้คือจุดเป้าหมายถ้าว่า6 6มาหลักสิบคือจับอ้อมนี้เลย
นี่แหละครับ
ไม่หลุดจ้ะคิดว่าไม่หลุดนะ ผมเมนว่า6น่าจะมาหลักสิบ ก็อาจจะซื้อ264หรือ564อะไร164แล้วแต่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับจุดนี้น่าสนใจนะครับ เบื้องต้นผมวางไว้เป็นเลข6นะครับใครจะชอบตัวอื่นก็ได้
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะจ๊ะ อย่าลืม
แล้วก็26ก็ได้ใครจะเอา หลักสิบเลข2ก็ได้ ความเป็นไปได้คือเลข2กับเลข0จะซ้ำอีกหรือเปล่าถ้า0ก็ได้ก็เป็น00จะ02ได้ คือหลุดกรอบนิดหน่อยแต่ว่าก็เข้า0อีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ส่วนมากมันจะทะแยงกลับคืนมา
ครับ
ครั้งสุดท้ายมันออก6 7นี่น่าจะเป็น6นี้น่าจะมาแน่นอนแล้วล่ะแต่จะเป็น6อะไร6ต่ำก็62 64 61ได้ไม่ได้69ได้ไม่ได้67ได้จะแล้วแต่ชอบ60ได้เห็นไหมนี่ครับ ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญเหมือนกันนะ66นี่66นะตัวนี้ผมมองกับข้างเป็น66 66ก็เราก็ว่าเบิ้ลมีเปอร์เซ็นต์มาเนาะ
เคยออกไหมลุงป๋องเบิด
เคยออก6หลายปีแล้ว66อ่ะ ออกบนล่างเลยอ่ะ8 ปีแล้วมั้ง นี่ถามว่าเป็น66ได้ไหมเป็นได้นะครับ26 26ก็526หรือ562 564 8นะคือว่ายังไม่หลุดนะหลักสิบ แต่ผมเดาว่า6น่าจะมา แต่ถ้าไปเข้า2ก็ แตกพ่วงนิดหน่อยอาจจะเป็น2 2 0 2 9 2 6นี่ประมาณนี้จ้ะ นี่นะอธิบายรายละเอียดแต่ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับเป็นการนำเสนอทางครับ ที่ว่าความเป็นไปได้นะครับมันก็มีอีกหลายจุดอยู่ นี่พยายามเอา คัดดูที่ว่ามันใกล้เคียงที่สุดนะครับถูกไม่ถูกคือไม่รู้หรอก
สำหรับแนวทางนี้ก็คือ
เป็นแนวทางแต่ว่า
6 หลักสิบ ก็หลักสิบก็มีแล้วนะ
ก็มันจะมีแค่3ตัวเอง 6กับ4กับ0เนี่ย
ครับ
ถ้าเชื่อม0อีกก็
หลักสิบมาแล้วนะครับท่านผู้ชม